สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมอาหารกลางวันนะคะ เพื่อรอลูกกลับจากโรงเรียนนะคะ มาทานอาหารกลางวันที่บ้านนะคะเพื่อนๆ ก็เนี่ยค่ะ ติดโควิดนะคะ จากคุณสามีนะคะ ก็พอดีอาทิตย์ที่แล้วเป็นวันเริ่มทำงานอาทิตย์แรกของสามีนะคะ ก็ไปทำงานแล้วเผอิญเพื่อนเขาเนี่ยนะคะที่ทำงานก็ ติดโควิดมานะคะ ก็หยุดงานไป คุณสามีก็ติดจากเพื่อนนะคะ ที่ทำงานเนาะประมาณวันศุกร์เนาะวันเสาร์ก็จะเริ่มอาการแย่ลงไข้ขึ้นสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ก็นะพอวันประมาณวันจันทร์นะเราก็รู้สึกว่าร่างกายเราอ่อนเพลียไม่ไหวเนาะอ่อนเพลียแล้วเราก็เลยไปซื้อกับข้าวอาหารตุนไว้เรียบร้อยเลยค่ะตั้งแต่วันจันทร์เนาะแล้วเสร็จแล้ววันอังคารเนี่ยก็คือแบบ ไข้ก็สูงขึ้นนะคะไข้เริ่มสูงแล้วก็เราก็ กินยานะคะแก้ไข้เนาะพาราเซตามอลเนาะกินยามันก็โอเคนะคะบรรเทาช่วยไปได้ค่ะพอกินยามีแรงก็ลุกขึ้นมาทำงานต่อค่ะเพราะว่า ลูกๆเนาะก็ยังอยู่บ้านนะเพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ คือเป็นโควิดก็จะเหมือนกับเป็นไข้หวัดธรรมดาเนาะก็ไม่มีการกักตัวนะคะเด็กๆก็อยู่รวมกับเรานี่แหละ ค่ะเด็กก็ไปโรงเรียนตามปกตินะคะเพราะว่าลูกๆเปิดเทอมพอดีเนาะ มีแรงแล้วก็ทำลุกขึ้นมาทำอาหารเตรียมอาหารกลางวันมาให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำงานบ้านเนาะพอไข้สูงก็ กินยาแล้วก็นอนนะคะแต่ก็คือช่วงวันอังคารนี่ก็เป็นอะไรที่แบบว่าเริ่ม พอไข้สูงเริ่มทุรนทุรายทรมานนะคะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บกล้ามเนื้อ ร้อนในคือแบบ ปวดหัวเนาะทรมานแบบบอกไม่ถูกอ่ะก็เลยให้คุณสามีนะคะโทรหาคุณหมอเนาะแล้วก็ไปเอายามาให้นะคะ ซึ่งก็เป็นยาตัวนี้ค่ะ ยาตัวนี้นะที่ฉลากก็จะเขียนว่าเป็นยา ฆ่าเชื้อแล้วก็แก้เจ็บปวดนะคะแก้เจ็บปวด ก็กินไปเม็ดเดียวนะคะก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเยอะเลย ก็กินทุกๆ8ชั่วโมงเนาะวันหนึ่งไม่เกิน3เม็ดนะคะก็เอาอยู่ค่ะ ก็จนตอนนี้นะคะก็เข้าสู่วันพฤหัสแล้วค่ะ ก็วันที่3เนาะหรือวันที่4ไม่แน่ใจวันที่3แล้ว ค่ะก็วันนี้ก็ไม่ได้กินยาตัวนั้นแล้วนะคะวันนี้ก็หยุดยาไปแต่คือร่างกายอ่อนเพลียมากๆค่ะเพื่อนๆยืนนานแล้วก็แบบเหนื่อยล้าอ่อนเพลียมากๆเลยค่ะ แต่ก็ต้องนะเป็นแม่เนาะยังไงก็ต้องอดทนแหละ ฝืนลุกขึ้นมาค่ะทำอาหารกลางวันเสร็จให้ลูกนะคะ แล้วก็ให้สามีเนาะแล้วเราก็ เนี่ยเดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็ไปนอนพักค่ะ โอเคค่ะก็เนาะมาเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อนๆว่าเราเป็นโควิดกันทั้งสามี ทั้งตัวเราเองเนาะแล้วก็ต้องดูแลลูกด้วยเพราะว่า ลูกๆต้องไปโรงเรียนอยู่นะคะ ต้องกลับมาทานอาหารกลางวันกันที่บ้านค่ะเด็กสวิตเนาะ ก็เนี่ยค่ะ หน้าตาอาหารกลางวันสำหรับวันนี้เนาะก็จะเป็น มันฝรั่งเนาะหมักผงกะหรี่ อบนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ก็เนี่ยทำง่ายๆ แล้วก็อบแล้วก็มีเวลาครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเด็กกลับมาถึงบ้านเที่ยงก็ทานได้เลยค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆเนาะที่เข้ามาแวะเข้ามารับชมนะคะ ก็ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ละค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยนะคะ อยู่ดีมีสุขกันทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ